สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่นะครับ สวัสดี FC นะครับทุกท่านทุกคนนะครับผม บรรยากาศนะครับผม คือปานมืดฟ้ามืดฝน มืดฝนมาอีกแล้วนะครับ FC ตกแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับ FC พ่อพ่อแม่แม่นะครับผม FC นะล่ะทุกท่านทุกคนนะครับ คนที่อยู่กับช่องโจ้ซ้ายเลยครับ วันนี้มาติดตามคลิปนี้กันนะครับ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ ทำงานนะครับ พรวนเหง้ายางนะครับผม FC พรวนจอมปลวกยางนะครับผม ให้เหง้ามันใหญ่นะครับ FC พรวนไปเรื่อยๆนะครับ ทำไปเรื่อยๆนะครับผม เวียกไร่เวียกงานเวียกสวนของตัวเองนะครับ FC นะ บรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม ที่ติดตามคลิปนี้นะครับ นี่นะครับ บรรยากาศอยู่สวนยางนะครับ เหมือนฝนจะตกนะครับผม มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วนะครับผม สวนยางก็นอนหาตื่นนอนนะครับผม เดี๋ยวเราพรวนไปเรื่อยๆนะ FC เนาะ ดีเลยครับ บรรยากาศอยู่สวน อยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม บรรยากาศสวนยางนะครับผม ทำไร่ทำสวนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนมืดฟ้ามืดฝน เหมือนฝนจะตกนะครับ FC วันนี้นะครับผม ใครเข้ามาแล้วช่วยติดตามคลิปนี้ ที่เข้ามากดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้โจ้ซ้ายเลยนะครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม การนะครับผม นี่นะครับ อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม การเหมือนฝนเหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับผม อันนี้ก็คือข่านะครับผม นี่นะครับผม สวนข่านะครับผม ข่าป่านะครับผม นี่นะครับผม FC นะ ท่านคนที่อยู่ช่องโจ้ซ้ายเลยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ข่าอยู่ไร่อยู่สวนนะครับผม อยู่เหมือนเดิมนะครับผม ส่วนใหญ่ก็นอนแล้วนะครับผม ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ด้วยครับผม ขอบคุณ FC น่ารักที่ท่านทุกคนนะครับ คนที่มาอยู่กับช่องโจ้สายเลยครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ เหมือนกัน เราอยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกัน เหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับ พ่อพ่อแม่แม่นะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนเลยนะครับผม ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ เหมือนกัน สวนหวายนะครับ นี่ก็คือสวนหวายนะครับ FC เนาะ สวนหวาย สวนกล้วยนะครับผม FC เนาะ นี่นะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ครับ บรรยากาศเหมือนมืดฟ้ามืดฝนจะตกนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับผม การเหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับ FC เนาะ ดู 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 ดูเนาะ เหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกเนาะ FC เนาะ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม ขอบคุณ FC น่ารัก ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่นะครับผม ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่อยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ อากาศอยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ ทำเวียกทำงานนะครับ ทำไร่ทำสวนเหมือนเดิมนะครับ กรีดยางพารานะครับ หาเงินหาทองนะครับผม ทำงานทำไร่ทำสวนเหมือนเดิมครับผม ช่วยให้มาติดตามคลิปนี้ ช่วยให้กดไลค์ เข้ามาดูไลฟ์สด ดูคลิปย้อนหลังโจ้สายลุยด้วยนะครับผม บรรยากาศกันนะครับผม FC น่ารักทุกท่านคนที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้ เข้ามากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ที่เข้ามาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ เหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกเหมือนเดิมนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุย ทำบรรยากาศอยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับผม มาทำเวียกทำไร่นะครับ ทำงานเหมือนเดิมนะครับผม นี่นะครับ บรรยากาศเหมือนฟ้าเหมือนฝนจะตกนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับผม ที่มาติดตามคลิปนี้กันด้วยนะครับ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ก็อยู่ไร่อยู่สวนเหมือนเดิมนะครับ พักผ่อนนะครับผม เราจะเอาไปพรวนดินต่อนะครับ เอาไปทำงานกันต่อนะครับ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามาอยู่ช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยครับผม อย่าลืมเข้ามาดูคลิปย้อนหลังโจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านครับผม บรรยากาศมืดฟ้ามืดฝนจะตกนะครับผม พ่อๆ แม่ๆ FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยนะครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยด้วยครับผม ขอบคุณพ่อๆ แม่ๆ ขอบคุณ FC น่ารักทุกท่านทุกคนครับผม ที่มาอยู่ช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้กันนะ บรรยากาศเหมือนมืดฟ้ามืดฝนจะตกนะครับผม FC นะ บรรยากาศเย็นดีนะครับ ส่วนใหญ่ก็นอนหลับเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับผม FC น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับ ที่มาอยู่กับช่องโจ้สายลุยครับ ที่มาติดตามคลิปนี้ ที่มากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้โจ้สายลุยครับ อย่าลืมเข้าไปดูคลิปย้อนหลังกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ